ครับ
ยอดเพชรสิงห์ฉายาครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
เมื่อกี้มาสอบเกินไป
เกินมาหก
อ่าจุดหกนะ
จุดหกครับ
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับ
คุม ประมาณสอง สองสามโลครับ
อ่าเราซ้อมอยู่ที่ไหน
ค่ายสกครับ
ว่างผู้ซ้อมมีใครบ้างที่สกสมัยยิม
มีเก้าหมื่นแล้วก็ยอดขุนทัพแล้วก็สายนครครับ
ครับ ก็มีตัวใหญ่นะแล้วก็ฝีมือซ้ายนครช่วยกันเก็บตัวมากี่วันครับรวมๆแล้ว
ใช่ครับ เกือบสองอาทิตย์ครับ
อ่าแล้วเราวันนี้เจอใครครับ
อภิสิทธิ์ครับ
เคยเจอเขาไหมเคยเจอที่ไหน
เคยเจอครับ เจอที่ที่นี่
เป็นไงวันนั้น
วันนั้น ไปแลกเขาเราไปพลาดเองหมดเอง
อ่า ไปโดนแหละ
ก็
คือไปเร่งเยอะไปหน่อย
เล่นเยอะไปหน่อยใช่
แล้วก็ไปหมดเองเลย
ใช่
ก็เลยแพ้คะแนนมา
ใช่ครับ
แล้วจากไฟต์นานนี่นานหรือยัง
น่าจะ ก็ ไม่นานมากนะ
ไม่นานมากนะก็เพิ่งจำได้เลยว่าแพ้ยังไง
ใช่ครับ
แล้ววันนี้วางเกมวางแผนยังไงดี
เกมนี้ก็ ไม่ก็แบบเรื่อยๆ
อ่าก็ไม่เร่งไม่รีบเนาะ
ใช่ไม่ ใช่ครับผม
นะครับแล้วล่าสุดเราชกที่ไหนไว้
ล่าล่าสุดชกราชดำเนินครับ
เป็นไงครับวันนั้น
ชนะน็อก
เออกลับมาชนะน็อกได้
ครับ ใช่
เออแพ้มากี่ไฟต์แล้วก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้ผลัดแพ้ผลัดชนะกันมาครับ
อ่าอ๋อคือเพิ่งกลับมาชนะอีกรอบหนึ่งเจอเจอเจออภิสิทธิ์กี่ครั้ง
มา ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวโอเคเอาเราอายุอะไรแล้วครับ
สิบเก้าแล้วครับ
เท่าไหร่นะ
สิบเก้า
สิบเก้านะคนจังหวัด
นครปฐมครับ
ปล่อยปล่อยกี่กิโลครับ
ปล่อย ปล่อยๆอยู่ประมาณ
อืม
ประมาณห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดครับ
อ่าห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดนะพื้นเพเราเป็นมวยไร
ใช่ ฝีมือครับ
ถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
เราสูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดได้
อ่า เราชกมวยรวมๆประมาณ
ประมาณน่าจะเกือบร้อยนะครับใช่
อ่าแปดสิบเก้าสิบแล้วเนาะฝากไปน้องก็เชียร์หน่อย
ใช่ ขอเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผม
ครับน้ำตัวไหนอยครับ
อภิสิทธิ์ต่อสมนึกครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
เมื่อกี้มาชั่งครั้งแรกเกินไป
จุดหนึ่งครับ
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โล
สองสามโลครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหน
บุรีรัมย์ครับค่าย
ค่ายสอสมนึก
ครับผม
ว่างซ้อมตอนนี้มีใครอยู่บ้างที่นี่
พี่พี่อภิวัตรพี่ราชัน ไออภิชัยครับ
อ่าก็แก๊งเดิมช่วยกันเก็บตัวมากี่วัน
ไปแก๊งเดิมครับ ยี่สิบครับ
อ่าเราซ้อมรวมๆทั้งหมดเลยตั้งแต่ต้นเดือนเลยเหรอ
ครับผม
ก็เล่นสงกรานต์แถวค่ายอะเนอะ
ครับ
เออแล้วเราวันนี้เจอใครครับ
ยอดเพชรครับ
เคยเจอเขามาที่ไหนเป็นไงครับวันนั้น
ที่นี่ครับ ชนะคะแนนครับ
ชนะยังไงอ่ะวันนั้น
ผัดคนละซึมครับ
เออก็คนก็มีอาการทั้งคู่แต่เราเอาตัวรอดได้แล้ววันนี้วางเกมวางแผนไงดี
ครับผม ครับ สไตล์เดิมครับพี่
อ่าก็มีลูกบู๊
เตะที ถอยเตะถอยทีฝีมือครับ
แล้วก็มีฝีมืออ่าแล้วล่าสุดเจอใครไว้
แล้วแบบไฟแดง
อ่าเป็นไงวันนั้น
แล้วก็ไอโอโอลูกอูอะพี่
เอ
แพ้ครับ
ไปแพ้มานะเอาวันนี้แจ้งเกิด
แจ้งเกิดครับ
อายุใหญ่แล้วครับ
อายุสิบเก้าครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ไปปล่อยกิโลแล้ว
ห้าสิบเก้าห้าสิบแปดครับ
เป็นเพลแล้วเป็นมวย
ฝีมือได้บูก็ได้ครับ
อ่าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
หกสิบห้าครับ
เราชกมวยทั้งหมดประมาณ
สิบกว่าไฟต์ครับ
อ่าฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อย
ฝากช่วยเชียร์ด้วยนะครับอภิสิทธิ์สอสมนึกครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ผม